เราก็เอาทองมาแปะ
ใช่ครับ
ทับหน้า
ใช่ครับ
แล้วก็เอาเอาอะไรขูดลายแล้วก็รูดดึงทองที่วางเป็นขอบ
ใช่แล้วก็รูดแล้วก็ดึงบล็อกขาวตัวนี้ออก ทองก็จะเป็นลายตามตามดอกไม้
อ๋อ คือในกระดาษเนี้ยมันสามารถแบบดึงออกเป็นลายเส้นได้เลย
ได้ใช่
อืม
มันจะอยู่นานไหมคะเนี่ย
นานพี่ถ้าไม่มีอะไรไปเคาะหรือไปขูด มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย
ทองใช่ปะ
จับได้